เวลาที่ผมใช้ ระบบ Manual Focus เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องโฟกัสเองเสมอไปนะครับ เราสามารถสั่งให้กล้องเนี่ย auto focus ในขณะที่เราอยู่ที่ Manual Focus ได้นะครับ ข้อดีของการทำงานแบบนี้เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะโฟกัสครั้งเดียว แล้วก็ถ่ายรัวๆได้เลย กล้องมันจะไม่โฟกัสใหม่ไม่ไปยุ่งเลยนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาการโฟกัส แต่มีข้อแม้ว่าระยะห่างเนี่ยมันต้องอยู่เท่าเดิมนะครับมันก็จะคล้ายๆกับการใช้ Auto Focus เอ เอฟ เอส แล้วจะใช้ เอ เอฟ Lock นะครับ แต่ว่ามือเนี่ยมันไม่ต้องกดค้างไว้นะครับ มันทำให้เราสามารถเคลื่อนมือได้อิสระได้ง่ายกว่า
วิธีการใช้ในกล้อง Fujifilm นะครับ ให้หมุนปุ่มเลือกระบบโฟกัสไปที่ เอ็ม เอฟ จะโฟกัสตรงไหนเนี่ยให้เล็งจุดโฟกัสที่เป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวไปที่จุดตรงนั้น กดปุ่ม เอ เอฟ on นะครับ กล้องจะปรับโฟกัสให้ สำหรับเลนส์ที่มีวงแหวนโฟกัส manual แบบดึงเข้าดึงออกเนี่ยให้ดึงวงแหวนเข้ามาอยู่ในระบบ เอ เอฟ นะครับ ถ้าดึงไปที่ เอ็ม เอฟ เนี่ยระบบนี้จะไม่ทำงาน ในกล้อง Sony เนี่ยสวิตช์เลือกระบบโฟกัสที่เลนส์จะต้องอยู่ที่ เอ เอฟ เท่านั้น แล้วเลือกระบบโฟกัสที่ตัวกล้องไปที่ เอ็ม เอฟ ไปที่เมนู Custom Operation Custom Key เอ เอฟ on Button เลือก เอ เอฟ เอ็ม เอฟ Control Hold เวลาโฟกัสเนี่ยก็กดปุ่ม เอ เอฟ on
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่เราแบบจัดองค์ประกอบใหม่เนี่ย ถ้าเป็น auto focus เนี่ยเราต้องมาโฟกัสใหม่ล็อกใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันจะทำให้เสียจังหวะแล้วก็เสียเวลานะครับ อันนี้คือเรา ให้มันโฟกัสเมื่อไหร่ก็ได้ จะให้มันไม่โฟกัสเมื่อไหร่ก็ได้ก็สะดวกกว่าครับ